ที่ประเทศอินเดียนะคะ ถ้าจะพูดถึงผู้หญิงในอินเดียเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วมักจะถูกจัดวางไว้ว่าเป็นประชาชนชั้นสอง แทบจะไม่ค่อยได้มีสิทธิเสรีภาพ หรือว่ามีความเสมอภาคเท่าเทียมกับเพศชายสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการศึกษานะคะ อัตราการเรียนรู้ของผู้หญิงในอินเดียนั้นมีต่ำกว่าเพศชายอย่างมาก แต่ว่ามีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ คุณพ่อเขาเนี่ยพยายามเคี่ยวเข็นนะคะ ให้ลูกสาวไปโรงเรียนด้วยวิธีการที่ขัดแล้วก็ค้านต่อสายตาคนที่ เห็นเป็นยังไงไปชมภาพกันเลยค่ะ
Charged the man who took his eight-year-old daughter to school roped and his motorcycle.
นี่ก็คือภาพนะคะที่แสดงให้เห็นว่าคุณพ่อ
The forty-year-old was arrested after local newspaper and
ชาวอินเดียวัย สี่ สิบ ปีเนี่ยค่ะ มัดเอาลูกสาวไว้กับท้ายรถนะคะ มัดแขนมัดมือมัดเท้าแล้วก็มัดลำตัวติดไว้กับรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เขาพยายามที่จะลากลูกเนี่ยไป
photos taken by passersby. He has now been freed on Public and accused the man of cruelty and saying his daughter
โรงเรียน ให้ได้วันนั้นที่ โรงเรียนมีสอบ แต่ว่าลูกสาวเนี่ยไม่ยอมไปสอบก่อนที่จะถึงวันสอบพ่อก็สัญญาสัญญิงสัญญาอย่างดีนะคะว่าไปสอบเถอะลูกเดี๋ยวพ่อจะให้รางวัลนะเดี๋ยวจะให้ลูกอมเดี๋ยวจะให้ขนมลูกก็ตกปากรับคำเป็นอย่างดีแต่พอถึงวันเข้าจริงๆลูกสาวกลับโยเยไม่ยอมไปเกเรอย่างหนักนะคะเป็นลูกสาวคนเล็กแล้วก็เฮี้ยวมากด้วยพ่อคนนี้เนี่ยมีลูกห้าคนลูกชายสองลูกหญิงสามนะคะลูกสาวสามแต่ว่าลูกสาวคนนี้เนี่ยเฮี้ยวที่สุดเลยพ่อก็เลยต้องจัดการด้วยวิธีแบบนี้นะคะซึ่งพอมีคนข้างทางเนี่ยถ่ายรูปเก็บเอาไว้ได้แล้วก็ส่งให้หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เอาไปตีพิมพ์ปรากฏว่าพ่อคนนี้เป็นไงคะโดนตำรวจจับค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นการกระทำทารุณกรรมกับลูกของตัวเองแต่พ่อก็โต้นะคะบอกว่าลูกสาวเนี่ยไม่ตายหรอกถ้าจะถูกมัดถูกถูกมัดตัวมัดแขนแบบนี้เพื่อไปโรงเรียนแต่ลูกจะตายถ้าลูกไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้มีวิชาความรู้มาหาเลี้ยงตัวเองนะคะตอนนี้เนี่ยอัตราการเรียนรู้หนังสือของอินเดียนะคะถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบกันเป็นเป็นเพศหญิงเพศชายแล้วเนี่ยจะพบได้ว่าผู้หญิงมีอัตราการเรียนรู้หนังสือต่ำกว่าผู้ชายนะคะแค่อัตราร้อยละหกสิบสี่เท่านั้นเองในขณะที่ผู้ชายเนี่ยมีอัตราการเรียนรู้หนังสือถึง
Prime Minister
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียก็พยายามนะคะสนับสนุนรณรงค์ให้พ่อแม่เนี่ยเห็นความสำคัญของการให้ลูกสาวได้เรียนหนังสือกันให้มากยิ่งขึ้นค่ะ